สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ วันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองศูนย์สองสี่ วันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์ของเรานะคะ จะอวยพรสิ่งใดให้กับเรานะคะ ในวันนี้ขออนุญาตของรักษาครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของเพื่อนๆนะคะ ที่ได้มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านโปรดจงประทานพรนะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ดึงดูดให้กับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ได้พบเจอสิ่งดีๆนะคะ วันที่ เก้า เดือน เก้า ขอให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความมั่นคงนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ ทีนี้มาดูกัน ความประสบความสำเร็จค่ะ หลังจากนี้ไปนะคะ คนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้รับความมั่นคงในหน้าที่การงาน เห็นไหมคะ คุณจะได้รับความแซ่ซ้องสรรเสริญ ใครที่คิดดีทำดีแล้วว่า แล้วก็เป็นคนที่ปฏิบัติดีและทุ่มเทพลังกายพลังใจในการที่จะทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จนะคะ ท่านบอกว่าท่านจะคอยช่วยเหลือนะคะ เป็นลมใต้ปีกนะคะ ให้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะพบเจอปัญหาอะไร คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ หลังจากวินาทีนี้วันนี้เวลานี้มันตรงกันมากเลยนะคะ วันที่ เก้า เดือน เก้า อันนี้คือความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความมั่นคงในชีวิต เห็นไหมคะ คุณนั่งอยู่บนม้านะคะ มีคนร่วมแสดงความยินดี นั่นหมายความว่าหลังจากวินาทีนี้วันนี้เวลานี้วันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ หรือวันที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ ความเชิดหน้า เขาเรียกว่าความเชิดหน้าชูตานะคะ ความได้รับเกียรติ ได้รับการอวยยศ ได้รับความ เอ่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือได้งานที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ก้าวไปได้ไกลนะคะ วันที่ เก้า เดือน เก้า นี้ท่านจะมาบอกว่าลมใต้ปีกนะคะ ท่านจะเป็นลมใต้ปีกให้กับคุณ ให้คุณได้เจริญเติบโต ให้คุณได้เจริญก้าวหน้า ให้คุณได้เดินทางไปข้างหน้าอย่างมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ คิงถือ คิงถือถ้วย ความมั่นคงในอารมณ์ ความได้รับการเมตตากรุณาจากหัวหน้า ผู้ใหญ่ เจ้านาย มันตรงกันมากเลยค่ะทุกคน คุณได้รับความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน คุณได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์ที่สิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะคะ ท่านใจดี ท่านเป็น อ่า ท่าน ท่านใจดีกับคุณ แล้วก็หัวหน้าเจ้านายนะคะ เห็นถึงความสามารถของคุณหลังจากนี้ไปนะคะ เรื่องการงานของคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทุกคน วันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า ที่หน่อยมาเปิด เป็นเรื่องของงานนะคะ เป็นเรื่องของการงานความเจริญก้าวหน้าแบบพุ่งทะยาน ทุกคนเห็นไหมคะ จากหกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้านะคะ เป็นคิงถือถ้วยนะคะ ได้รับความเมตตาไม่พอ การงานของคุณหลังจากนี้ไป ใครที่คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆ พุ่งทะยานไปข้างหน้าเลยนะคะ สิ่งที่คุณเลือก เส้นทางที่คุณเลือก คุณสามารถเดินทางออกไปได้อย่างมั่นคง โดยมีหัวหน้า โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษา องค์เหล่ามหาเทพเทวดาครูบาอาจารย์ คอยเป็นลมใต้ปีก คอยเป็นฐาน คอยเป็นกำลังใจ คอยช่วยเหลือจุนเจือคุณอยู่ข้างหลังนะคะ คุณสามารถมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างไม่มีวันย่อท้อ คุณสามารถมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างก้าวหน้าก้าวไกล สมกับวันนี้นะคะ ที่หน่อยได้มาเปิดไพ่ให้กับคนที่มาพบเห็นคลิปนี้ ดึงดูดพลังงานดีๆ ขอให้ทุกคนที่พบเห็นคลิปนี้ในวันนี้นะคะ หรือว่าวันอื่นๆที่คุณมาเปิด ขอให้ได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ กดไลค์กดหัวใจเป็นค่าครูให้กับหน่อยนะคะ ดึงดูดให้ความก้าวหน้าก้าวไกล ความเจริญงอกงามนะคะ เข้ามาหาคุณภายในเร็ววัน หรือขอให้พบขอให้ได้พบได้เจอภายในวันนี้ วินาทีนี้ที่คุณได้พบเจอคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปหน่อยก็อยากจะน้อมรับด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะหน่อยขอท่านว่าขอให้ท่านได้มาอวยพรนะคะ ให้ให้ทุกคนที่พบเจอคลิปนี้ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ ไปค่ะทุกคนหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย